สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อันจะมาทำการทดสอบนะว่าถ้าเราวางนะครับลำโพง edifier g สองศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับลง tiptoe เสียงจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับมันเป็นลำโพงแบบไซส์เล็กนะครับระวางหน้าคอมนะครับ ก็ tiptoe นะครับอย่างที่เรารู้กันนะครับ จะช่วยนะครับในเรื่องนะครับทำให้เสียงโปร่งนะครับในของลำโพงที่เป็นตัวใหญ่นะจ๊ะแต่ละคราวนี้เรามาดูนะครับว่าเฮ้ยถ้าเป็นตัวเล็กเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างครับโอเคครับในคลิปคลิปนี้นะครับเราจะลองเพลงที่ให้มันมีจังหวะเร็วๆนะครับและเบสหนักๆบ้างโอเคครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ มาลองฟังเพลงกันเลยจ้ะ
แรปปล่อยให้เด็กมันแรปบ้านใหม่รถใหม่เอาตังค์ใหม่ใส่ในแบงค์ Flow ปล่อยให้เด็กมัน flow Just give me microphone ตั้งแต่เด็กไปจนโต now Rhyme ปล่อยให้เด็กมัน rhyme นี่กูรักทั้งวงการทำให้เด็กต้องทำตาม uh. Kill ปล่อยให้เด็กมัน kill ถ้าห้ามมันไปทำไมกี่ซีซั่นเป็นกูยัง still uh. Here right here
มึงไม่ต้องสงสัยว่ากูคือใครเพราะนี่ the rapper
Here right here
มึงถามกูไปทำไมมึงรู้ว่าใครก็นี่ the rapper เด็กมันอยากจะแรปปล่อยให้เด็กมันแรปปล่อยให้เด็กมันคลั่งนี่นะคือพลังปล่อยให้ beat มันแรงเฮิปฮอปเพลงแสลง flow พุ่งพังกำแพงเวทีเป็นสีแดงจะ flow กันไปทำไมทำไมใส่ใจให้รามมันลึกวิญญาณนักปราชญ์กลับมาพิฆาตให้คนทั้งชาตินั้นต้องลำลึกลองอยู่สักนิดและนึกนี่เก็บประวัติที่เราบันทึกให้ทุกคนรู้ว่านี่คือศึกสงครามราม Yo you know the time
รักกันเป็นอาชีพอ่ะกู back on the street แล้วกลับมาออกโทรทัศน์ทั่วต่อให้ครบจังหวะรู้จักผมดีใน ทู พี อ่ะวันในซิดมันกรีธาโชว์แม่งบุกยันปีหน้าฮิปฮอปแม่งบุกตั้งสี่ภาคฮอตเป็นกอบเป็นกำก็เด็กมันลั่นมาตั้งแต่ซีซั่นแรกแต่คนก็ไม่ซื้อซีดีไม่เป็นไร ทู พี ปล่อยอัลบั้มแม่งเริ่มแต่สูจะรับซับไปกันเพียบอ่ะเมื่อก่อนเขาแซวว่าซับซับซับเฮียอะไรอะ
สติล เอฟ เอช มวยหักไม่มวยงอ สติลไม่พลาดเป้าอย่างกับเซียวลีป่วยต่อ ไม่ยังไม่รวยพอ แม่หัวไม่ติดชดา แต่รากูอิงบนหลักของมัชชิมาปฏิปทา
แรปปล่อยให้เด็กมันแรปบ้านใหม่รถใหม่เอาตังค์ใหม่ใส่ในแบงค์ Flow ปล่อยให้เด็กมัน flow Just give me microphone ตั้งแต่เด็กไปจนโต now Rhyme ปล่อยให้เด็กมัน rhyme นี่กูรักทั้งวงการทำให้เด็กต้องทำตาม uh. Kill ปล่อยให้เด็กมัน kill ถ้าห้ามมันไปทำไมกี่ซีซั่นเป็นกูยัง still uh. Here right here
มึงไม่ต้องสงสัยว่ากูคือใครเพราะนี่ the rapper
Right here.
มึงตามกูไปทำไมมึงรู้ว่าใครกันที่ the rapper เด็กมันอยากจะแรปปล่อยให้เด็กมันแรปปล่อยให้เด็กมันคลั่งนี่นะคือพลังปล่อยให้ beat มัน bang ฮิปฮอปเพลงแสลง flow กูพังกำแพงเวทีเป็นสีแดงจะ flow กันไปทำไมทำไมใส่ใจให้รามมันลึกวิญญาณนักปราชญ์ก็มาพิฆาตให้คนทั้งชาตินั้นต้องลำลึกลองหยุดสักนิดและนึกนี่เก็บประวัติที่เราบันทึกให้ทุกคนรู้ว่านี่คือศึกสงครามราม Yo you know the time.
แรปกันเป็นอาชีพอ่ะกู back on the street แล้วกลับมาออกโทรทัศน์ทั่วต่อให้ครบจังหวัดรู้จักผมดีใน ทู พี อ่ะวันในซิดมันกรีธาโชว์แม่งบุกยันปีหน้าฮิปฮอปแม่งบุกตั้งสี่ภาคหอบกันก่อเป็นกรรมก็เด็กมันลั่นมาตั้งแต่ซีซั่นแรกแต่คนก็ไม่ซื้อซีดีไม่เป็นไร ทู พี ปล่อยอัลบั้มแม่งเริ่มแต่ศูนย์จะรับซับไปกันเพียบอ่ะเมื่อก่อนเขาแซวว่าซับซับซับเฮียอะไรอะ
สติล เอฟ เอช มวยหักไม่มวยงอ สติลไม่พลาดเป้าอย่างกับเซียวลีป่วยต่อไม่ยังไม่รวยพอแม่หัวไม่ติดชดาแต่รากูอิงบนหลักของมัชชิมาปฏิปทา
เหยียดเป็ด ยึดเป็ด อ่า red red หยุดให้เป็ด walk on the stage red carpet for me ก็ดีแล้วล้อมเป็น parade แม่ก็เปิดประตูเข้ามา
ทำไมซ้อมซะจน late
คนมัน top form shut the door mom อย่าเพิ่งเบรกให้บอกว่าพิเศษลองมองไปที่เกรดก็ธรรมดาทั้งเรียนทั้งแรปการบ้านก็ดองไว้เป็นเอสเลยดูไม่ค่อยจะเป็นชิ้นเป็นอันจน phone ring เลยฟังถ้าติดรายการและดังมันไล่บุ problem ที่ change คนบอกว่ากูเก่งที่ทำได้ทุกอย่างแต่มองว่าไม่เด่นไปเก่งเอาสักอย่างจะดีกว่าอดีตถ้าไปไม่สุดเลยสักทางมันผิดจะเรียนหรือแรปถ้าไม่เลือกในอนาคตจะดับสนิทก็ไม่ได้สเปกแต่ก็ทำคณิตศาสตร์อยู่ระหว่างนั่งแรปเพลงเอมิเนมอยู่เป็นศัพท์อังกฤษก็เชิญเลยที่อยากจะอคติแต่คนมันเกิดมาทำทุกอย่างไงดิเป็นเป็ดอย่างนี้แล้วมันไม่ดี ทำอย่างนี้มึงก็ว่าไม่โดนให้คุณทำอย่างโน้นมึงก็ว่าไม่เอา คุณนั่นก็เหยียดเป็ดคุณนี่ก็เหยียดเป็ดเดินทางขวามันก็เรื่องของเรา จะเดินทางซ้ายไม่ใช่เรื่องของใครอธิบายไปมึงก็ไม่เข้าใจ คุณนั่นก็เหยียดเป็ดคุณนี่ก็เหยียดเป็ดเหยียดเป็ด เหยียดเป็ด เหยียดเป็ด เหยียด ฮ่าฮ่า โอเค I yak like a duck. เหยียดเป็ด ยึดเป็ด อ่า red red หยุดให้เป็ด walk on the stage red carpet for me ก็ดีแล้วล้อมเป็น parade แม่ก็เปิดประตูเข้ามา
ทำไมซ้อมซะจน late
คนมัน top form shut the door mom อย่าเพิ่งเบรกให้บอกว่าพิเศษลองมองไปที่เกรดก็ธรรมดาทั้งเรียนทั้งแรปการบ้านก็ดองไว้เป็นเอสเลยดูไม่ค่อยจะเป็นชิ้นเป็นอันจน phone ring เลยฟังถ้าติดรายการและดังมันไล่บุ problem ที่ change คนบอกว่ากูเก่งที่ทำได้ทุกอย่างแต่มองว่าไม่เด่นไปเก่งเอาสักอย่างจะดีกว่าอดีตถ้าไปไม่สุดเลยสักทางมันผิดจะเรียนหรือแรปถ้าไม่เลือกในอนาคตจะดับสนิทก็ไม่ได้สเปกแต่ก็ทำคณิตศาสตร์อยู่ ระหว่างนั่งแรปเพลงเอมิเนมอยู่เป็นศัพท์อังกฤษก็เชิญเลยที่อยากจะอคติ แต่คุณมันเกิดมาทำทุกอย่างไงดิ เป็นเป็ดอย่างนี้แล้วมันไม่ดี ทำอย่างนี้มึงก็ว่าไม่โดน ให้คุณทำอย่างโน้นมึงก็ว่าไม่เอา คุณนั่นก็เหยียดเป็ด คุณนี่ก็เหยียดเป็ดเดินทางขวามันก็เรื่องของเรา จะเดินทางซ้ายไม่ใช่เรื่องของใคร อธิบายไปมึงก็ไม่เข้าใจ คุณนั่นก็เหยียดเป็ด คุณนี่ก็เหยียดเป็ด เหยียดเป็ด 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 เหยียด ฮ่าฮ่าโอเค I yak like a dog take my egg.